แซ่บบ่
ครับ
บรรยากาศรอบ
เนื้อนุ่มดีดี
ๆบรรยากาศรอบๆครึ้มคือฝนสิตก พู้นน่ะ ฝนสิตก ครึ้มลมว่าซั้น มานั่งเอาบรรยากาศ
บรรยากาศฟ้ากำลังครึ้มเลยพี่น้อง โอ้ยลมนี่เย็นเย็นมื้อนี้อากาศดีครับ
มาถ่ายเอาบรรยากาศคักๆเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
วันนี้อยู่ครับ ช่อง
มื้อนี้อยู่กับช่องหลงกินแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเอาบรรยากาศมากินแจ่วฮ้อนยามเย็นนำกันเบิ่งบรรยากาศมืดครึ้มฝนคือจั่งสิตกให้บ่ตกจักเที่ยจ้าก็เลยมาเอาบรรยากาศสวีทกันสองคน
โดนๆเที่ยมานั่งกินข้างนอกครับพี่น้อง
มากินเอาบรรยากาศ มากินอยู่ไสก่อนมื้อนี้
วันนี้ผู้ใดอยู่อั่นเขตอำเภอพยัคฆ์หรือว่าใกล้เคียงนี่ครับผมแนะนำคือว่าร้าน แจ่วฮ้อนครัวคุณเล็กครับผมทางไปเดี๋ยวกินก่อนคำหนึ่ง
เพิ่นบ่ได้จ้างบ่ได้หยังทั้งสิ้นจ้า
บ่บ่มีสปอนเซอร์ครับ
แค่บ่มีสปอนเซอร์มากินมากินนั่นลองซิมรสชาติเพิ่นซื่อๆจ้า
อันที่ผมนั่งนี่ผมหันหันหน้าไปทางถนนเส้นมาจาก ที โอ ที ทางซ้ายมือของผมนี่ที่ไป
บ้านหนองหาง
บ้านหนองห่างบ้านตะลอกบ้านเม็กดำแต่ทางทางขวามือของผมนี่เข้าตลาดสดครับผมใกล้ๆเอาง่ายๆเลยใกล้ๆสำนักงานนั่นนั่นสสครับ แล้วก็ ห่างจากกัน สามแยก ที โอ ที สี่แยก ที โอ ที นี่มาประมาณจาก จากร้อยเมตรประมาณสองร้อยเมตร
ก็บอกง่ายๆคือว่าอยู่หม้องเส้นสะพานสองเลี้ยวซ้าย
เออสะพานสะพานสองเลยสะพานสองมาหน่อยเดียวครับแล้วเลี้ยวซ้ายลงมาเลยจะเห็นเป็นมัน
เลยสะพานสองเลี้ยวซ้าย
เป็นเป็นเป็นซุ่มเป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยครับเป็นเดินใหญ่ๆเลยแบบมีบรรยากาศอย่างดีเดี๋ยวผมจะลงกัน
เป็นซุ้ม เดินใหญ่ๆ
คลิปอันบรรยากาศ อันเอียก็
ตอนนี้นี่ลมฝนสิตก
บรรยากาศที่ว่าผมถ่ายรอบนอกไว้หมดแล้ว เป็นแบบพวกหนองปลาพวก ต้นไผ่ต้นมงต้นไม้แบบวิวอย่างดีเลยครับบรรยากาศ เดี๋ยวก็บอกไปเรื่อยๆกินไปน้ำครับ
มันร้อนบ่
<laughs> ปลาปุดุกมา
ปรับแล้ว มื้อนี้สั่งเป็นแจ่วฮ้อนเนื้อจ้ะเนื้อวัว เอาใส่หมดเลย มาเอาอากาศกันจักหน่อยมื้อนี้บรรยากาศดีครึ้มๆฝนสิตกลมเย็น ก็เลยมาขออั่น เบิ่งบรรยากาศข้างนอก ย้าน เอฟ ซี เบื่อ ใส่ถ้วยใส่ถ้วย ถ้วยจ้ำ
โอ้โห
เป็นจั่งใด
นัวเลยคำแรกอีหลี
เอาแบบสุกแหน่บ่สุกแหน่จ้ะนี่ คันสุกคักมันสิเหนียวแหน่ มากินแจ่วฮ้อนนำกันจ้าโอ้
ก็อีบ่ได้
ยกองกอง
โอ้เดี๋ยวกล้องปิวซะละ
กองผิว ลมแห้ง
บ่ได้ใส่อั่น แบบว่า ช้อนกงช้อนกลางนะครับแบบว่ากินบรรยากาศ อัน แบบว่า เขาเอิ้นอิหยังดอก
บรรยากาศเรียวๆ
บ่ได้ใส่ถ้วยตวงอิหยัง
อืมแบบ
น้ำจิ้มนี่ จะมีสองแบบ สามแบบ อันนี้เนี่ย แจ่วขม ซอยจุต่างหาก
อืม
อันนี้จะเป็นชุดแจ่วฮ้อน
กิน
น้ำจิ้มมีสองแบบ
เปรี้ยวหวาน โอ้เค็มหวาน
ที่เป็นอะไร อันหนึงที่เป็นข้นๆ อันหนึงที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนปกติ
น้อย
เดี๋ยวเอาซอยจุก่อนดีกว่า ซอยจุ กรอกตับไปเลย อืม
เคียงบ้านเขาบ่
<laughs> เสียงซ้ำกันเลยครับ
เคียง เคียงมาจากบ้านเขาบ่ จ้า
มาเลยครับนี่หนึ่งเมนู นี่พี่น้อง อันนี้ ยำผักขี้ริ้วครับผม รสแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมาก่อน
นี่ อืม
เออกล่องกล่องกล่อง
นี่แหละผมเริ่มเอาเนื้อมันทับขากล้องไป ลมแรงครับ
ยำผ้าคีริ้วเอ้ย
ดีครับ
อืม
เขาก็บรรยากาศ
กินน้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มหวาน นี่ก่อนกัน ไปลองแค่บอก
ลองบ่
เออ
ลอง ลอง
อืมมากินเอง
ว่าลอง
เอาจิ้มน้ำจิ้มอีกนะ
เดี๋ยว อ่ะ <laughs>
อืม ขม
ผมกำลัง
ไปละ เสียงรถบึนบันบึนบันมันติดถนน บรรยากาศดีค่ะ ยังผักกินรัวปะ
เดี๋ยวนี่มัน เนื้อหวาน น้ำจิ้มขมอำลำ ครับ แซ่บ
จิ้มขม
ขอบคุณครับ
อืมเจ้า อืม มันเหมือนด้วย ใส่เกลือบ่ ใส่เกลือไปแล้ว โอ้ โหระพาโยนลง
เอาเนื้อเลยสามตอนเนาะ ได้ไปเลย
ลมลม กล้องที่มันนิ่งปานใดมันล้ม
อันนี้ไงโอ้ยครับ นี่ยัง
นอนมึง เจ็บ ผม
รถเลียนดินเนาะหลาย รถหกล้อรถดำรถดำรถดำเนาะ
รถหางเขา หน้าฝนเนาะฝนตก น้ำท่วมทาง
แม่น เส้นทั้งข้างมือขวามือขวามือผมเนี่ย สิลัดไปขนส่ง ไปทะลุไปเลยแต่ตอนนี้เป็นตะกี้เป็นนั่นถนน
บ้านดุง
ดินแต่เดี๋ยวนี้เป็นลาดคอนกรีตอย่างดีเลยพี่น้อง ทะลุบ้านดงขนส่งบ้านดง
อืม ได้บรรยากาศดีเนาะ เบิ่ง แล้วพี่น้องเนาะ
ได้ได้เลยบ่
อืม
สำหรับคลิปนี้ครับผมมีอย่างไรครับผม วันนี้พาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนนอก มาเอาเก็บบรรยากาศข้างนอก ก็เลย ฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็จะได้มานำเสนอเมนูแซ่บๆอีสานอีสานบ้านเฮานี่แหละ มาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินของกันสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า